สวัสดีครับ พบกับช่อง JK Channel นะครับ NFT Review by JK วันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับ NFT เกมที่ชื่อว่า CryptoGuard นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ CryptoGuard เป็นหนึ่งในเกม NFT ของ Crypto City Metaverse นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็จะมี Crypto Car Crypto Plane นะครับ แล้วก็มา CryptoGuard นะครับ ซึ่งมีการ IDO ไปแล้วในวันที่ 15 และ 16 นะครับ แล้วก็มีการเปิดให้ซื้อเหรียญในวันที่ 17 ผ่าน PancakeSwap นะครับ โดยตัวเกมนะครับได้มีการประกาศมาแล้วนะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวประมาณวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ roadmap ของเกมก่อนนะครับ ตัว roadmap ของเกมนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่จะเป็นวันที่ 22 นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ จะมีการ IDO ไปแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือวันที่ 15 16 นะครับ แล้วก็วันที่ 17 ได้มีการเปิดให้ซื้อเหรียญผ่านตัว Pancake Swap นะครับ ต่อมาครับ วันที่ 21 ก็คือเมื่อวานนี้ครับ ทางเกมนะครับ ได้มีการเปิดให้ staking ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการ staking เนี่ยมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าการ staking นะครับของเกมนี้มีข้อจำกัดอะไรยังไงบ้างนะครับ เข้ามาที่เมนูนะครับของเกม Play นะครับ แล้วก็เลือก staking นะครับ มันจะเป็น staking pool นะครับ C card นะครับ Investor นะครับ ก็จะมี APR 200%นะครับ การจะ stake ได้ก็ต้องประมาณอย่างต่ำ150 เหรียญ C card นะครับ ใช้เวลาในการล็อกเหรียญไว้ประมาณ 7 วันนะครับ ตอนนี้status ก็คือคนจำนวนเหรียญที่มีการ stake นะครับ ประมาณ 120,000 กว่านะครับ แล้วก็มีจะให้ stake ได้ประมาณ 1 ล้านเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณแค่ 120,000 กว่าเหรียญเองนะครับ ก็ยังทันกันอยู่นะครับ ส่วนวิธีการ stake ก็ง่ายๆนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วมันจะให้กรอกจำนวนเหรียญ C-Guard นะครับ ที่เราต้องการ stake นะครับ เราก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับ พอดีผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ กดตกลงปุ๊บก็จะมีค่าแก๊สนิดหน่อยนะครับ จ่ายค่าแก๊สเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้าตอนที่ผมทำการ stake นะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับว่า 7 วันเนี่ยครับ เราจะได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเหรียญที่ผม stake นะครับ ประมาณ 295 C การ์ดนะครับ ผม stake เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็คือ 22 ธันวานะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ 9 โมง 27 นาทีนะครับ มันก็จะล็อกถึงวันที่ 29 ธันวานะครับ ก็คือ 7 วันนะครับ ซึ่งณตอนที่ stake จนถึงณเวลานี้ประมาณนี่ครับ 3 ทุ่มครึ่งก็อยู่ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมัน profit ก็คือมันได้เหรียญ stake แล้วประมาณ 0.8 C การ์ดนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณกันนะครับว่าของผมเนี่ยถ้าครบ 7 วันแล้วจะได้กี่เหรียญแล้วก็ตีเป็นเงินบาทเท่าไหร่นะครับ เรามาคำนวณกันเลยนะครับว่าของผมเนี่ย stake แล้วครบ 7 วันปุ๊บเนี่ยจะได้เหรียญกี่เหรียญนะครับ ของผมเนี่ยมีการ stake ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงของวันที่ 22 ก็คือวันนี้นะครับ จนถึงตอนนี้ก็คือ 3 ทุ่ม ตีกลมๆก็ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ 12 ชั่วโมงเนี่ยผมได้มา 0.80 เหรียญนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผมคิด 7 วันนะครับ จะได้กี่เหรียญนะครับ ผมก็เอา 7 มาคูณ 24 ก่อนนะครับ มันตกประมาณ 168 ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ 12 ชั่วโมงผมได้ 8 เหรียญนะครับ ดังนั้นประมาณ 168 ชั่วโมงผมจะได้กี่เหรียญนะครับ ก็คือ 0.80 หาร 12 นะครับ แล้วก็คูณด้วย 168 นะครับ เนี่ยครับ ถ้าครบ 7 วันปุ๊บ ผมจะได้อยู่ประมาณ 11.2 เหรียญนะครับ ถ้าตีเป็นเงินบาทนะครับ มาดูว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ราคาของเหรียญอยู่ที่ 275.94 ก็คือตีกลม275 บาท ดังนั้น ถ้าครบ 7 วันผมได้ 11 เหรียญนะครับ ก็ลองคูณเป็นเงินบาทดูนะครับ 275 นะครับ ก็ได้ประมาณ 3,000 นิดๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในระดับหนึ่งทิ้งเหรียญไว้แล้วก็ได้ผลประกอบการมา 3,000 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆยังไม่มีการ stake ก็รีบมา stake กันนะครับ ดีกว่าเก็บเหรียญไว้รอเทขายนะครับ เอามา stake กันดีกว่า แล้วก็วันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ เกมจะมีการเปิดให้เล่นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตาม roadmap นะครับ 25 ธันวานะครับ มีการเปิดให้เล่นแล้วก็คือเล่นในโหมดที่เป็น Training Mode นะครับ for farming on website นะครับ เป็น Play to Earn นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ อยากจะให้ถึง 1,000 ซับเร็วๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ